อ่าจะน้องๆพยายามเอามือใส่เข้าไปจ้ะ
แม่เอานี่
อ่า อ่ามาลองเพี้ยนเป็นเออ
ใส่เข้าไปข้างในค่ะ
อืมเข้าไป
อ่ะคน
แม่แม่
ใส่นิ้วเข้าไป
เนี่ย
นี่นะ
ข้างใน
นี่
แบบนี้
ไอ้นิ้วอืม
นิ้วนี้ป้องกันนิ้วรอด
อ่า
อ่า
นี่ถ้ามันเข้าไปสุดแล้ว
เออเข้าไป
นี่
อ่า
เลยน่ะ
นี่
ใช่
อ่ะซุกเข้าไปเจ้าสุดเลย
นี่นะ
นี่ก็ดึง
อ่ามืออีกข้างก็เอามืออีกข้าง
น่ะ
เจ้าแล้วก็ดึง
นึงมาหยิบ
เออข้างนี้ดึง
อ่าดึงดึงออกกำลังกายนิ้วเนี่ย
แบบนี้แล้วก็ดึง
นี่ออกกำลังกายนิ้ว
แล้วก็ดึง
ดึงดึงปอดึงให้มันยืดเลย
อืม
เออมันหลวมกะ
นิ้วหลวมอ่ะลองลอง
เออนิ้วหลวม
ได้เอานิ้วนิ้วนึงแล้วก็เขาก็เปลี่ยน
อ่า เออ
ลองของหนูก็ได้
ไปให้ครบห้า
ออกมาได้แล้ว
จะออก
นิ้วแม่
สวยจะได้เนี่ย
อ่า
เอาได้ไหม
ออกก็แค่ค่ะง้าง
เอานั้นค่ะ
ฮะ
ที่ปากค่ะถ้าออกต้องง้างที่ปาก
อ่าแล้วพ่อดึงพ่อข้างนี้ดึงใช่ค่ะ
ยังนี่กะ อืม
อ่าข้างนี้ดึง
เอามือข้างนี้ดึงว่ะตา
เออแม่อันนี้นะอันนี้คือบริหารหนึ่งนิ้วถ้าแม่จะเอา
นี่อีกอืม หนึ่ง
เออดึงเพราะมันดึง
ออกแม่ต้องหยุดดึงก่อน แล้วก็
เออดึงให้มันยืด
ย่างนี่
นี่อ้า
ยืดเนี่ย
ย่าง
ปากมา
นะ
ปากกะ
ดึงให้นิ้วยืดยืด
นี่อ่ะแล้วเปลี่ยนเปลี่ยน
เอ
เอออันนั้น
นิ้ว
อแบบนั้นแหละจ้ะ
ดึงยืด
โอเค
นิ้วคนไข้มันติดเฉยกันนะฮะ
มันยืด
นี่อ่ะ
เออดึงดึงยืดดึงไป
เอาจับ
อ่านี่คุณหมอ
เออค่อยออก
เออดึงไปสิ
อันปากก่อนอันฮะอืม
เออนั่นน่ะมันยืด
จ้ะแล้วก็แม่ก็ดึงอันนี้ถ้าแม่อยากบริหาร
อืม
สั่น
ทำหลายๆนิ้วได้
ไป
ถ้าจะเอาออกพ่อพ่อเอาตรงนี้อ่าแล้วก็ค่อยดึง
อันใส่วันนิ้วก้อยได้น้อยๆเนาะนิ้วก้อยนี่ได้น้อยๆอ่า
อืมแล้วก็ออก
ไปนะ
คือนะ
นี่แบบ
เออเอา
อ่า
นี้
เนี่ยยืดก็นิ้วอ่า
ทางทำเนียวก็ได้
อ่ะลอง
อ่าลองลองยืดนิ้วอื่นเจ้า
ลองลองอีกนิ้วลองอีกนิ้วลองอีกนิ้ว อ่า
อืม
อ่า
จะเดี๋ยวเอาฮื้อไปบ้านเลยนะนี่นะเออไปบ้านเอาไปยืดเด้อเอาไปยืดเด้อเอาไปดึงบ้านหมูสอนวิธีเปิ้นเจ้าเออสอนวิธีเปิ้น
เออแม่ ก็ดึง อ่ะดึงดึงเออแบบนั้นแหละ
เอออันนั้นดึงอัน
อ่า แล้วถ้าแม่อยากเอาออกแม่ก็
ค่อย
น่า
ง้างปากมันตรงนี้นะ
ดิ้นดิ้น
แฟน
เอา
เอามือกูติด
เออเยี่ยมโอเค
เอานิ้วเข้าไปคนเดียว
เอา แรกๆเขาอาจจะเอาน้อยๆก่อนก็ได้นะเจ้าเนอะเออดึงก่อยดึงเอาน้อยๆก่อนเอาเต่าตีได้เปิ้นจะหู้เปิ้น นี่เนาะเออ เออนี่
ๆอ่ามาได้ทำไม
ดึงดึงอ่า
อ่า มีอะไรซีจีเล่นนี่ละ
เออเอาไปออกเนอะออก
อ่าเปลี่ยน
นี่นี่
กำลัง
ข้างเปลี่ยนข้างมาฝั่งนี้ฝั่งนี้
เล่นข้างเลย
เพราะฉะนั้น
นี่
เอาทุกนิ้วเลย
อ่าเอาได้เหรอ
นี่
บริหารนิ้ว
เออเอาได้หรอ งอน
แม่อ้าปาก
เออ อ่ะใช้นิ้วอื่นพอ
ดิ้นดีเล่นนิ้ววันวันคำเนี่ย
เออ เอ๊ะการป้องกันนิ้วลอกเนอะแม่เนอะไปการออกกำลังกายนิ้วเจ้า
เออนั่นเลย
โอเคตอนนี้กี่โมงแล้วจ๊ะ
เปลี่ยนนิ้วเปลี่ยนนิ้วไปเรื่อยๆแม่
อ่า ใช้เวลาไม่นานแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ อืมเนี่ยวันวันหนึ่งอาจจะเกมสองเกมอ่ะลองเอาเกมที่เปิ้นได้ลูกเอาเอาบอลลงห่วงอ่ะเอาอันนี้เปิ้นได้ยืนยืนออกบอลลงห่วง
เก่งมากเก่งมาก
เฮ้ย เอามือขึ้นสองมือเลย อันนี้แหละปลาสะโดกินนะเว้ยเออ
แห้งได้เนาะ
เออเออเออสองมือเลยสองมือมิ้นหมุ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 น ปลาสะโดกินดีอันนี้ เออ
ได้พอได้ได้ได้เออได้เป็นเนี้ยเป็นเนี้ยเอาไม้ไม้ไกลไกลไกลอันนี้คือการฝึกอันนี้คือการเออได้ได้
ค่อยๆเนี่ยค่อยๆเนี่ยตา เอออันนั้นค่อยๆเนี่ย
จ้าจ้าจ้า เกือบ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 
ลองใกล้แล้วเหรอเออ เออ
เกือบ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 
ห่วงแหละเว้ย เสียเลย
เกือบเกือบ เกือบแล้วบอกอันนึงดีดีเอาดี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 ดึงดึงเอาวางก่อนวางก่อนวางก่อนเออ
เออเว้ยตาไปกัน
เออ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 อันอย่างอย่างคนที่มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อเนาะก็จะเป็นจะเออ่ะก็ก็ก็เดี๋ยวเอามันไปกันเอามือมาข้างนึงช่วยเอามือมาข้างช่วย
ตาช่วยกัน
เออช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
มันจะสั่นกันทั้งคู่
เออกันกันเอาใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
ชอบ ตอนไหนก็ได้นะนี่ก็ได้
อ่าตัวใดกันเออเออเอาตัวนี้มาตัวนี้มาละ
นี่ก็ได้
มือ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 
ไม่เอา ได้ละ
มือมือ
ค่อยๆหูมัน
มือ มือมือ มือมืออุ้ยอุ้ย เกือบละป่ะเกือบละเออเอามาละมาละมาละเออเกือบละเกือบละ รุ่นเหลี่ยมบอลโลกนะ
แต่เขาก็ตาลาย
เออได้ละปอเกือบละเกือบละเออเออได้ละเอ้ย เนี่ยเนี่ยปลาสะดองมาหัวมาละเออน้องน้องพ่อน้อง
เป็ดก็เมาหัว
เอาแบบก็อ่ะเป็นมาหัวไอ้ปอเราสักตัวละปอเราสักตัวละอืมอ่าอ่า
อ๋อลองเอาตัวนี้เนาะได้เหรอ
เอาตัวนี้ตัวนี้ตรงนี้ตัวนี้มือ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 อืม
ค่อยๆค่อยๆกำมือเลยกำ
เออสองข้างช่วยกันสองข้างช่วยกัน
กำมือเลยกำ
อึ๊บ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 เออ เยี่ยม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 อันตัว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 อืม เออให้มือมาช่วยมือมาช่วย
ตอนนี้ตัวใหญ่
มือสั่นมาสั่นหมอกหือ
ตัวใหญ่สองข้าง
เออสองข้างสองข้างสองข้างอึ๊บอ่ะอึ๊บอ่ะเออ เกือบละเกือบละเกือบละปอกมันเข้ากำหนึ่งเอามือข้างจากมือมือข้างตุ้มตุ้มตุ้มเออ
โอ้เฮีย ก้อยก้อยมันมันทัน ตอนแรกก็อุ้ย
จ้า อืมอ่ะมือข้างหนึ่งตุ้ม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 
ไปละ ค่อยค่อย เอาละ
ตุ้มตุ้มตุ้มหนักนะ
เย็น ตั้งสติตั้งสติกันไหม
เอาไม่ไม่กำหนึ่งกำหนึ่งอ่ะจ้าจ้าค่อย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 อ่าค่อยค่อยจ้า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 
สติไหมนะ ดึงกันดึงกัน ดึงกัน ดึงกันดึงกัน
จ้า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 อ่ะลอง
ดึงดึงดึงมือก่อนค่ะ ยิงเต้นยิงสั่น
เออ จ้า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 เอ้ยมาแล้วมาแล้ว มันเข้าแล้วอีบอกไอ้ที่มันเข้าแล้วเนี่ย
เออ
เออเออเออ
เฮ้ย
เออ
เอาลูกตัวนี้ให้ได้วันนี้ค่อยค่อย
เออเออเอาตัวนี้เลยเออเออเออใครใครใครละปอกใครละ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 
ค่อยค่อยๆ เข้าหูไงจ้ะ
เออ เออ โอเคปะโอเคไม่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 ทำน้อยเดียวทำน้อยเดียวทำน้อยเดียวอืมอืมอืมอ่าซื่อๆกันซื่อๆกันอ่ะ
เออไปมือสั่น ค่อยๆมือมีสั่นแต่ก็ข้างนี้
ปึ๊บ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 เออเออมือมือมาสั้นมาสั้น
สั่นแต่
เออเออเออ
เออมาเข้ามาเหรอ
เออ
เออเอ้ย
เปิ้ลเป็นจิกๆนะ
ค่อยๆค่อยๆมันเป็นอันนี้
เอาไม่ไม่ไม่เออเออลองลองมือข้างนี้ด้วยก็ข้างนี้เฉพาะข้างนั้นได้ก็
ตัวเวน
เฉพาะข้างนั้นได้ก็เออลองพอข้างนั้นเรา
ข้างนี้
มือกล้ามเนื้อสั้นเหมือนกันแต่แต่สั้นมาทำนะใกล้ๆนะปอกใกล้ละใกล้ละใกล้ละเออเออสองข้างสองข้างเจอกันสองข้างเจอกัน
สั่นเหมือนกันนะ เจ้า อืม อืม ค่อยๆนะค่อยๆ
เออมาแล้ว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 